เคยไปลองรายการใหญ่อยู่ทีหนึ่งโดยการขายรถตัวเองผมขายรถเพื่อไปแข่งรถมีสามประตูอยู่คันหนึ่งขายแสนกว่าบาทพอสนามที่สองบางแสนก็ทิ้งรถเลยเข้ากำแพงไปเข้าไปชนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เงินที่ขายสามประตูอ่ะก็หมดเลยบอกติดลบด้วยคือพูดตรงๆก็เหมือนทำงานใช้หนี้เลยแล้วก็ไม่ได้แข่งอีกเลย ผมวีทีม พี ที Autobacs X Mugen Thailand ครับวันนี้ได้แชมป์แล้วก็ได้แชมป์ประจำปีครับที่นี่ครั้งที่สองครับปีที่แล้วเคยขับแล้วแต่ว่าปีที่แล้วเมื่อกี้ออโต้แต่ว่าปีนี้ก็ต้องปรับตัวการขับใหม่หมดเลยมันมันไม่เหมือนเลยแล้วก็ตัวเอ่อ layout ของสนามก็เปลี่ยนก็ chicane ไม่มีโค้งบางโค้งกว้างขึ้นโค้งบางโค้งแคบลงอะไรอย่างเงี้ยครับมีนิดหน่อยแต่ว่าก็ปรับตัวเข้าหาก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับอันตรายค่อนข้างสูงนะผมว่าเพราะว่า surface track เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ทำมาเพื่อการแข่งแล้วก็ bumpy ของ track เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะตลอดทางเลยแต่ก็มีบางโค้งที่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะปีแล้วคือทุกโค้งอ่ะเป็นหลังเต่าเลยเวลาคุณจะออกโค้งเนี่ยรถมันจะเท off camber ออกไปหมดเลยได้แล้วมันก็จะไม่ค่อยอยู่มันก็อาจจะไหลเข้าหากำแพงหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเสน่ห์ของ One Make Race คือ street circuit อยู่แล้วแล้วก็ street circuit มันคือ การใช้แบบไหวพริบ reflex ตัวเอง reaction skill อะไรอย่างเงี้ยครับผมแข่งปีที่สองครับก่อนหน้านั้นก็กระย้องกระแย้งไม่ได้แชมป์ครับไม่เคยได้แชมป์เลยคือผมเป็นนักแข่งที่ไม่เคยได้แชมป์เลยแข่งรถมาประมาณหกปีคือก่อนที่จะเริ่มแข่งก็ไป จี ที Academy มาก่อนอย่างประเด็นคือผมมาไม่เคยเคยได้แชมป์แบบพวก car club นิดๆหน่อยๆซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมากแต่ว่าเราโตมาในแบบว่าเราเองอ่ะพื้นฐานฐานะหรือเรื่อง budget อะไรเราก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว หลักๆเลยเนี่ยผมจะไปโฟกัสเรื่องการหาโอกาสจาก e-sport ไอแชมป์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะมันได้มาจากเงินที่เราพอมีแล้วก็ไปแข่ง
อ่า อ่า
ก็ได้แชมป์ถ้วยเล็กๆอะไรถ้วยน้ำจิ้มอะไรเงี้ยขับ
ขับเลส
race อะไรเคยไปลองรายการใหญ่อยู่ทีนึงเอา budget ตัวเองไปโดยโดยการโดยการขายรถตัวเองขายรถสามประตูผมมาผมขายรถเพื่อไปแข่งรถใช่มีสามประตูอยู่คันหนึ่งขายแสนกว่าบาทสนามแรกก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีอะไรเท่าไหร่แต่พอสนามที่สองบางแสนก็ทิ้งรถเลยเข้ากำแพงไปเข้าไปชนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เงินที่ขายไอ้คันรถซิ่งผมอะสามประตูอะก็หมดเลยบอกติดลบด้วยคือพูดตรงๆก็เหมือนทำงานใช้หนี้เลยแล้วก็ไม่ได้แข่งอีกเลยคือไม่เชิงว่าเลิกอะแค่แบบว่าก็ก็มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่แต่ว่ามันยากมากเพราะว่าหนึ่งเราก็อย่างที่เราเคยรู้จักกันก่อนก่อนที่ผมมาแข่งรถก็ผมก็ทำงานไม่ได้เงินเดือนอะไรมากมายเราก็แผ่วๆไปช่วงนึงแม่งอยากแข่งว่ะแต่เราไม่มีช่องแล้วมันก็มี
เชี่ย
พี ที แหละ e-sport มาแล้วเราเล่นเกมแล้วไงเออพื้นฐานเรา e-sport มาจาก simulator แล้วจริงจริงๆเขาให้โอกาสตั้งแต่ปีแรกเลยครับพอได้คัดเลือกผมกับบิ๊กเนี้ย ก็ได้ขับเลยแต่ขับเป็นเป็น endurance เขาไม่ได้จะไปต่อนะคือเขากะจบอีเวนต์อ่า endurance แล้วก็แยกย้ายก็คือเหมือนเป็นกิจกรรมรางวัลของคนที่ชนะในไอ้
แยกย้าย
พี ที e-racing
อ่า
ไปไปมาเขามองถึงแบบศักยภาพด้วยแล้วก็ความเป็นเคมีเดียวกันเออด้วยเขาก็เลยเออเขาเลยเอองั้นปีหน้าเราลุยกันต่อก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะได้กลายเป็นนักแข่งในทีมนะไม่เคยพูดแต่ก็ยันทุกวันนี้ก็ไม่เคยพูด
อ่า
เลยตามเลยมาเรื่อย ต้องพูดตรงๆว่านักแข่งทุกคนอ่ะจะ need ความอยากโชว์ performance ตัวเอง แล้ว One Make Race มันสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดก็คือมันคือได้โชว์ฝีมือค่อนข้างเยอะ เพราะ One Make Race มันคือรถเท่ากัน set up ได้นิดหน่อย แล้วก็อยู่ที่คนเลย ปกติเวลาจบปีแต่ละปีเนี่ยแล้วมันมันมันไม่มีการแข่งขันของปีแล้วอ่ะเขาก็จะมีการประชุมกัน แล้วก็นักแข่งคนไหนจะได้แข่งอะไรอ่ะเขาจะมีสรุปตอนปลายปี เออแล้วเขาก็จะโทรไล่มาทีละคนเลย แบบเหมือนเป็น brief อ่ะเป็นเข้าซูมมาแล้วก็มาเฉลยว่ายินดีด้วยนะครับ ปีนี้คุณได้เอออะไรประมาณนี้เหมือนกับเขาไม่คืออย่างนี้ คือทีมผมอ่ะจะมีการเก็บ Data นักแข่งทั้งหมดเลยเอ่อไม่ว่าจะสไตล์การขับการใช้รถเปลืองรถไหมเปลืองยางผลาญรถทำพังอะไรเงี้ย อืม วิเอ่อเก็บหมด Physical Training ด้วยร่างกายคุณเป็นยังไง มีการ train เรื่องของ Physical ด้วยต้องวิ่งต้อง maintain ร่างกายให้ดี ก็จะมีพวกเนี้ยตลอดปีเลย ก่อนที่ผมมาแข่ง One Make เนี่ยคือโอ้โหผมฟิตจัดเลย คือจริงๆอ่ะเขาขอแค่สัปดาห์หนึ่งอ่ะอย่างน้อยมีสักสัปดาห์ละ ร้อยห้าสิบ นาที ตกวิ่งวันละครึ่งชั่วโมง ห้าวันผมวิ่งไปวิ่งมาจนผมไปแข่งวิ่งมาราธอนอ่ะ
แล้วทำไงมันต้องส่ง
มันแข่งรถอ่ะผมพูดตรงๆนะถ้าถ้าทุกคนมันแข่งได้หมดแหละ แต่ว่าทุกคนมองข้ามเรื่องร่างกาย คือสมาธิในรถการทนอุณหภูมิในรถด้วย การคุมการหายใจ ยิ่งคุณไม่ตื่นตระหนกมีสมาธิยังไงคุณอยู่ในรถคุณก็ได้เปรียบ ปีเนี้ยโฟกัสกับรถมันมากขึ้น แล้วว่านักแข่งทุกคนเนี่ยก็มีการใส่ใจตัวรถเองด้วย คือไม่ต้องรอให้ทีมเนี่ยทำให้ทุกคนก็วิ่งไปทำมีเวลาไปดูไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยก็คือนักแข่งเองก็มีส่วนร่วมกับตัวรถด้วย จ้าง consult มาดูอ่ะมันก็เป็นเงินทั้งนั้นเราก็ไปดูเองดีกว่า ปีเนี้ยก่อนผมมาแข่งเนี่ยผมต้องไปเข้าซิมแล้วเขาจะนัดวันนะ คุณต้องไปพร้อมกันขับเหมือนกัน เวลาให้ได้เท่ากันห้ามเกิน gap จุดหนึ่งจุดสองขับกันอยู่แค่นี้ครับ คือเขาก็จะจำลองสถานการณ์เออพี่ลีฟที่เป็น engineer แล้วก็เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ไอตัวรถเทอร่าด้วยเขาก็จะจำลองสถานการณ์ในการขับ เช่นอ่ะรอบแรกคุณลงไปรถมี เอ บี เอส รอบ สอง ไม่มี เอ บี เอส แต่คุณต้องขับเท่ากันนะ คือจะเรียกว่าจริงจังกันเลยก็ได้ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยคือเข้ามาในฐานะ e-sport อ่าเราก็จะ improve ในด้านของการฝึกซ้อมจาก e-sport จาก Simulator ผมกับบิ๊กเนี่ย รถ Honda จะมีอุปกรณ์ Data Log เป็น V-Box เขาก็จะบอกได้เลยว่าคุณขับต่างกันตรงนี้เบรกเร็วช้ากว่ากันต่างกัน ห้า เมตรอะไรอย่างเงี้ยเราเดินอ่ะเรายังไม่ค่อยรู้เลย ห้า เมตรคือตรงไหนแล้วเราอยู่บนรถแล้วเรากะยากมากเลยนะว่าขยับไปอีก ห้า เมตรคือเท่าไหร่นั่นคือความยากของนักแข่งในทีมที่คุณต้องพัฒนาให้ได้ การที่เราไปจำเจขับอยู่สนามเดียว มันไม่มีภาพการเออมองเรื่องลาย ถ้าคุณขับหลายสนามเนี่ยคุณพัฒนาทุกสนาม สมมุติว่าคุณเปิดเกมอ่ะคุณเปิดแม่งอยากเล่นสนามไหนเล่นไปเลย แต่ถ้าคุณขับอยู่สนามเดิมๆอ่ะคุณก็เปลี่ยนลายไม่ออก คุณก็คือการขับหลายสนามอ่ะข้อดีคือมันมองโค้งแบบใหม่ คือสมมุติว่าคุณขับแต่บุรีรัมย์อ่ะคุณก็ขับสไตล์เดิม แล้วพอคุณเปลี่ยนไปขับมาเก๊าอย่างเงี้ยที่มันแคบๆอ่ะคุณก็จะได้วิธีการขับอีกแบบ แล้วก็มาปรับใช้กับบุรีรัมย์ใหม่ มันมันช่วยได้ครับมันช่วยได้มากๆ ปีที่แล้วผมมันเป็นกังวลเยอะเกิน ไม่ยอมโฟกัสว่าขับให้สนุก ไปกังวลไปเครียดกับมันไปแบบไปแบบ concentrate กับมันจัดๆเพราะเราหวังผลเราก็อยากได้แชมป์มันก็กลายเป็นว่าทำมันเครียดไปหมดแล้วมันพอมันมีความกังวลอ่ะเราดึงศักยภาพตัวเองได้ไม่หมด ก็ไปกังวลกลัวเขาชนกลัวเขาจี้พออะไรอย่างเงี้ยก็เรื่อยเปื่อยระหว่างแข่งมีปัจจัยมันเยอะก็ด้วยเพราะเราหนึ่งน่ะเราเราเรามีในใจอยู่ว่าเราต้องนำใครอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแซงใครแล้วเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนึ่งเลยแล้วเรามาแข่ง One Make ปีแรกมันก็ความแบบ เราไม่รู้ว่าการไอ้ปะทะป้งปั้งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันคือหนักหรือเปล่า มันก็เหมือนแบบเราเต็มที่เราก็ไม่อยากโดนนะเราไปโดนนิดหน่อยเราก็แบบวิ่งไปขอโทษเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่ได้โกรธอะไรด้วยซ้ำคือมันปกติของการแข่งรถแต่เราว่ามันปีแรกของการแข่ง One Make เราก็ไม่รู้ไอ้การกระทบกระทั่งนี้หน่อยเนี่ยโอ้โหเฮียมันจะน่าเกลียดหรือเปล่าแต่พอเราผ่านปีแรกไปได้แบบเฮี้ยมขึ้นเยอะ <laughs> เฮี้ยมขึ้นนิดนึงก็เรารู้สึกว่าเออมาดิมันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ control รถเอาก็มีเหมือนไม่มีความแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีมี mindset ที่แบบว่า aggressive ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับสิ้นปีจบเนี่ยแล้วทางผู้จัดเขาเกริ่นมาว่าปีหน้าจะเป็นเกียร์ธรรมดา ผมแบบต้องอย่างนี้ดิวะคือว่าเราแม่งอยากขับรถเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาแล้วมันมีปัจจัยเรื่องของคนขับเยอะทักษะมากขึ้นเพราะเกียร์ออโต้มันมันเป็นจุดที่เราไป control มันไม่ได้อะอยู่ดีบทจะร้อนจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยปัจจัยมันเยอะไปหมดรอบเคยวิ่งเท่านี้อยู่ดีก็เบื่อลงเกียร์ไม่เปลี่ยนเกียร์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยสายพานขาดทีนี้ก็ชอบเลยรู้สึกหูเฮียรถมันขับสนุกขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้แข่งรถเป็นอาชีพ พอมีเวลาเนี่ยก็ค่อนข้างจะไปเล่นซิม ผมเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็จะเน้นเรื่องเนี้ย physical training กับเล่นซิม ไป track day บ้างอะไรบ้าง มันก็ยังวนๆอยู่ในสนามบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้หายไปไหน คือเราไม่ได้ไปโฟกัสว่าเราต้องขับสนามไหน ผมไปโฟกัสสิ่งที่ว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้ไม่ลืม feeling feeling เบรกเลี้ยวเร่ง feeling เข้าเกียร์ให้มันแบบเหมือนทวนอยู่เสมอครับใช่เวลาเราไปซ้อมหรือไปแข่งจริงเราจะไม่ต้องรื้อฟื้นมาก ไม่ต้องตื่นตัวแบบเฮ้ยเฮียไม่ได้ขับนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซิมมันช่วยได้ เดี๋ยวพอผมจบผมกลับไปผมก็ไปซ้อมซิมสนามฟูจิอย่างเดียวเลย คือพอเราเริ่มแข่งมีโพเดียม เริ่มชนะคนก็เริ่มเริ่ม respect เรา คือเมื่อก่อนเนี่ยแข่งไม่มีใครรู้หรอกว่าผมขับอะไรยังไง เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราไปเราขับแบบไปเอาประสบการณ์รถมันก็พอขับได้อะไรเงี้ยเออพอมาได้ขับ One Make Race มันก็เหมือนเป็นการโชว์ว่าเฮ้ยกูขับได้นะอะไรเงี้ยซึ่งว่า One Make Race มันก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว คือว่ารถ One Make Race เนี่ยมันขับหลายรอบ แล้วปัจจัยเรื่องเบรกอุณหภูมิอะไรเนี่ยมันเยอะมันต้องคุมครับคุณผ่านไปตั้งแต่แรกแล้วคุณแซงไม่ได้นี่คุณก็เท่ากับว่าโอกาสหลังๆคุณก็ไม่มีแล้ว เราก็ต้องดูเขาด้วยว่าเขาพลาดหรือเปล่าถ้าเขาพลาดก็เป็นโอกาสเรา คือเราก็จะอยู่ใน pace ของเราอะวิ่งวิ่งวิ่งอ้าวพลาดโดนกูแน่อะไรเงี้ยเออแล้วเขาไปพลาดรอบสุดท้ายไปดิคือเหมือนตายใจว่ารถมันห่างแบบคิดว่าเราคงไม่ได้เบรกก็เข้ามาอย่างเงี้ยอะไรอ่ะก็ ผมก็กะแค่ว่าเออกูเอารอบนี้แหละรอบนี้กูเอาแล้วพอเขาเอาโค้งท้ายเขาออกมาเขาพลาดแล้ว
อ่า
speed เขาน้อยกว่าผม
อ่า
อ่าผมเห็นแล้วผมโดนแน่คือนักแข่งที่พอมีประสบการณ์หน่อยจะพอมองออกโดยเฉพาะคนขับซิมเพราะเวลาแข่งซิมมันมันจะเห็นว่าไอ้คันนี้เฮียอยู่ดีมันเบรกเร็วขึ้นหว่าอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยว่าเบรกมัน fade เนี่ย <laughs> เบรกไม่อยู่แล้วปัจจัยพวกนี้มีผลซิมมันมันเหมือนนะคุณเบรกยางแดง heat หมดแล้วอะไรเงี้ยเบรกล็อกเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกรอบหน้าเบรกไม่อยู่แล้ว <laughs> ต้องคิดเรื่องพวกนี้ด้วยครับ Honda เนี่ยเขาใช้ยาง เอ ดี ศูนย์แปด ใช่ไหมครับจุดที่ดีของสุดของยางอ่ะสามรอบแรกให้สี่อ่ะยางตัวเนี้ยไม่ต้อง warm สี่รอบแรกคุณหวดเลย performance เต็มที่อ่ะคือสี่รอบแรกเวลาคุณ qualify อ่ะสี่รอบแรกคุณไม่ได้คุณเลิกเลยหมดแล้วมันไม่ใช่ยางหมดแต่จุด peak ของ grip อ่ะหมดแล้วผ้าเบรกคุณเลือกได้รายการเขาไม่ได้ห้ามว่าคุณจะต้องยี่ห้ออะไรแต่ด้วยความที่ว่ามันรถมันมี เอ บี เอส มันไม่สามารถต่อเติมพวกท่อลมอากาศไปเป่าอะไรได้เยอะแยะอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัจจัยแค่เรื่องน้ำมันเบรกกับผ้าเบรกใช่ไหมอ่ะอย่างสงขลาเนี่ยวิ่งกันไฟแลบเลยเบรกอ่ะผมเข้ามาทุกรอบไฟลุกกันนะไฟลุกเลยตรงล้ออ่ะเออต้องเอาลมมาเป่าอย่างบางคันเนี่ยก็จะมีสะเก็ดไฟออกจากจานเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมี เอ บี เอส แล้วมันเบรกหนักมากเพราะมันเป็นรถที่ one make อ่ะแล้วก็มี bumpy มีอะไรด้วยเวลาเบรก เอ บี เอส มันก็ทำงานมันก็ปัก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 เบรกก็จะร้อนขึ้นถ้าบุรีรัมย์เนี่ยผมจะเห็นประมาณรอบที่หกคุณไม่ได้สตาร์ทที่หนึ่งแล้วที่แล้วคุณบี้ตั้งแต่รอบแรกอะรอบสี่รอบสามคุณก็เห็นแล้วแม่งเริ่มแล้วจุดเบรกแล้วก็ต้องถอยขยับออกมาหน่อยหนึ่งต้อง safe ด้วยไม่งั้นเบรกไม่อยู่ไปชนเขาตายหายมีเกียร์นิดหน่อยเกียร์ธรรมดาก็มีตรง synchromesh ใช่ไหมมันก็จะแบบเฮ้ยเริ่มไม่เข้าแล้วว่ะเครื่องเดิมไม่ค่อยมีอะไรกังวลแค่เรื่องความร้อนถ้าเราวิ่งตามเขาเราจ่อตามเขาความร้อนเราจะเยอะกว่าคันหน้าคุณไม่มีลมอากาศแอร์ที่มันเย็นๆมาปะทะเลยอย่างเงี้ยสมมติว่าไหนผมวิ่งตามบิ๊กอะผมจะไม่วิ่งแบบมิดลำเห็นปะเราสังเกตไปดูจะไรผมจะแบบแหวกออกมานิดนึงรับลมไม่งั้นเดี๋ยวพอมันร้อนมากเครื่องมันก็ drop เราพยายาม keep เรื่องความร้อนด้วยการเป็นนักแข่งสำหรับผมคือคุณไม่ใช่ว่าคุณเก่งอย่างเดียวคุณขับเร็วอย่างเดียวแต่คุณไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคุณขับเก่งก็จริงแต่คุณสอนใครไม่ได้เลยคุณไม่มีทักษะการสื่อสารขับอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเลยอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปทำเป็นอาชีพได้ยังไงเหมือนกันผมเป็นนักแข่งเงี้ยผมก็ไปเป็น instructor ไปเป็นโค้ชพวกพวกกันแล้วบอกเฮ้ยมาดูให้หน่อยคุณมีทักษะการสื่อสารเฮ้ยไปเป็น brand ambassador นู่นนี่นั่นพูดให้หน่อยอะไรเงี้ยเรามีความรู้เรื่องรถแล้วคุณทำเป็นอาชีพได้คุณก็ต้องอยู่ในจุดที่เขาจ้างคุณได้อะไม่ใช่งูงูปลาต้องรู้จริงแล้วก็เขาคาดหวังกับคุณได้แข่งรถเป็นอาชีพแข่งได้ครับแต่ไม่ได้ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อะไรมากมายพอเป็น hobby ได้แล้วก็ได้เงินด้วยเดี๋ยวถ้าอาชีพจริงๆต้องต่างประเทศครับเป็นกีฬาใช้เงินมากกว่าฐานะของผมอะผมว่าเนี่ยแหละจุดสูงสุดของนักแข่งไทยแล้วที่แบบว่าแค่คุณมาถึงกระโดดขึ้นรถอะคุณไม่ต้องมานั่งแบบว่าต้องซื้อผ้าเบรกกูต้องเปลี่ยนเครื่องกูต้องจ่ายเท่านี้กูต้องมารอบินคุณไม่ต้องคิดแค่นี้แค่เขาให้โอกาสคุณขนาดนี้ผมบอกเลยประเทศไทยอ่ะมีไม่กี่คนหรอก ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะแต่ผมบอกว่าผมได้โอกาสมากกว่าคนอื่นผมไม่เคยเห็นคนที่เก่งในวงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วอยู่ได้นานถ้าคุณไม่มีโอกาสและพร้อมรับโอกาสคือทำตัวให้พร้อมรับโอกาสเสมอนั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว คือตอนนี้ผมเป็น coaching ด้วย แล้วก็ coaching ในรถ One Make เหมือนกัน คนที่ผมสอนอยู่เนี่ยเขาก็เพิ่งมาแข่งเหมือนกัน แล้วก็กระโดดมา One Make เลย คือก็ด้วยคำแนะนำที่เราแนะนำด้วย
ครับ
One Make Race พัฒนาคุณได้เยอะ ถ้าคุณพร้อมพัฒนาอยู่ตลอด One Make Race มันต้องมากกว่าพัฒนาการขับ คุณต้องเข้าใจรถด้วย เข้าใจว่าปรับโช้คหนึ่งเบอร์พวกนี้มันจะมีผลยังไง คุณทำได้แค่เรื่องพวกนั้น คุณไม่สามารถไปปรับจูนรถได้ รถ One Make เนี่ยมันก็ทำได้แค่ปรับลมยาง ปรับโช้คทำอะไรมากไม่ได้ ถ้าคุณไปในแข่งอ่ะ แล้วคุณรู้เรื่องพวกนี้ว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยลมร้อนลมเย็นลมถึงเท่าไหร่มันมีผลยังไงอ่ะมันจะทำให้ตอนคุณอยู่บนรถอ่ะคุณจะรู้ว่าเนี่ยรถมันยัง grip มันยังโอเคอยู่ อันนี้มันคือมันมันไม่ไหวแล้วคุณต้อง cool down นะ ถ้าคุณเข้าใจรถด้วย แล้วคุณพัฒนาการแข่งด้วย ยังไงคุณก็ขับ One Make ได้เร็ว น้องที่ผมสอนอยู่เนี่ยผมก็จะบอกว่า คือมึงขับอย่างเดียวอ่ะตะบี้ตะบันไป แต่มึงไม่เข้าใจว่ารถ One Make Race มันไม่ได้เร็ว มันเน้นการใช้เบรก ใช้คันเร่ง smooth aggressive หน่อยๆ ถ้ามึงไม่เข้าใจ มึงคิดว่ามึงขับได้แต่อยู่ในลายอย่างเดียวเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบทำให้คุณเร็วหรอก คุณต้องไปดูตัวอย่างของคนที่เร็วว่าเขาทำยังไง คุณก็ adapt มาใช้กับตัวเอง ใครที่อยากเริ่มแข่งรถมาแข่ง One Make เนี่ยดีครับ แต่ว่าถ้าเริ่ม One Make เลยมันอาจจะค่าใช้จ่ายอาจจะสูงหน่อย เริ่มจากจุกๆจิกๆอ่ะไป car club ก็ได้ ขับรถเล็กๆ สบายๆ เชื่อผม ถ้าคุณผ่านตรงนั้นได้อ่ะคุณมา One Make อะสบายเพราะอะไรวะแม่งโหด <laughs> car club อ่ะพวกคุณจะเจอปัจจัยอะไรที่แบบว่า nonsense อ่ะไม่เข้าใจอ่ะแบบเฮ้ยมึงมึงอยู่ดีๆมึงเบรกทำไมวะอะไรเงี้ยคุณจะเจอเรื่องพวกนั้นผ่านจุดนั้นมาได้คุณมาขับ One Make นะ ใจคุณแข็งแน่นอน ฝากทีม เอ็ม เอ็น เค Racing เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปแข่งกับเขาที่นู่นในรายการ Super Taikyu สนามฟูจิสปีดเวย์วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้คาดหวังดีครับ เพราะจริงๆอ่ะรถเขาวิ่งเขาได้โพเดียมอยู่เป็นรถ ที ซี อาร์ ในรุ่น ที ซี อาร์ เขาก็วิ่งแชมป์อยู่ด้วย
โอเค
เราไปจอยเขาใช่ใช่ใช่
มีโอกาสมีโอกาสเดี๋ยวเจอกัน
โอเคขอบคุณมากครับ